ดูดวงชาวราศีพิจิก ของเก่าอดีตชาติ กำลังจะกลับมา อำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ ครับโอกาสทองเข้ามาโอกาสดีเข้ามาโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล เข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาของท่านท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตานะครับอดทนอดกลั้นมานานเขาเรียกว่าปิดไม่เห็นของดี ไม่ให้รวยง่ายๆ นะผมของเก่ามันค่อยๆกลับมากำลังจะกลับมาแล้ว เทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตาตกตำแหน่งถ้วยทอง ท่านจะมีโอกาสทองโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ท่านจะได้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดขอทำนายว่าท่านจะเจริญรุ่งเรืองและรวยรวยรวย ด้วยบุญบารมีของเก่า รับวงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ครับจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีเมื่อถึงเวลากาบุญกุศลวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐีจะมีโชคลาภเงินทองเข้ามา ถ้าปีศาจหมู่มารพังพินาศนะครับผมแต่บางครั้งมันตามติดมาให้ท่านหลบหลีก ตกตำแหน่งชาลอตให้มุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับผมจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีให้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีแล้วท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงเวลากาบุญกุศลวาสนาจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด การมองการไกลถึงการวางแบบแผนถึงอนาคตจะได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาของท่านอาจจะเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตานกน้อยนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามานะผมด้วยบุญกุศลวาสนา นะผมจัดแจงเปรียบดังเหมือนอำนาจที่ผู้มีบุญลงมาช่วยเหลือ นะเพราะฉะนั้นอัศวินขี่ม้าขาวถือดาบมาแล้วให้เตรียมตัวต่อแต่นี้ไปเอ่ย โชคชะตารุ่งเรืองรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จเปรียบเหมือนดังนกน้อยที่บินลงมาส่องแสงสู่นภา ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้น นั่งอยู่เฉยๆเงินก็หล่นลงมาจากฟ้าจะร่ำรวยขึ้นมา ทันทีทันใด เทพเทวดาฟ้าดินอำนวยพรอำนวยโชคให้แก่ท่านท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย การถือดาบตั้งมั่นเอาจริงเอาจังบ่งบอกถึงทำตามแบบแผนตุลาการ ให้ท่านมุ่งมั่นจนประสมเร็จมีดปักเต็มหลังยังไงก็ทำอะไรท่านไม่ได้ จะเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานก็อดทนอดกลั้นทนต่อไปถึงจะได้ดี สะพานทองข้ามมาแล้วนะครับหนุนนำโชคชะตาให้สังเกตสะพานทองและจงข้ามสะพานนั้น มันเป็นอะไรที่เรียบง่ายเป็นอะไรที่ไม่ยากทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิม ในบุญกุศลวาสนา เจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน แสงสว่างจากสวรรค์ชั้นฟ้าส่งมอบมาแก้วแหวนเงินทอง ต่อแต่นี้ไปขอทำนายว่าท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์โอกาสทองโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดมีเกณฑ์ชะตาต้องตัดสินใจอย่างน่ากลัว เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วเตรียมตัวรับทรัพย์หรือโชค โชคดีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาเตรียมตัวดวงชะตาเปิดรับทรัพย์ ท่านจะได้ข่าวลื่นเริงสังสรรค์นกน้อยจะทำรัง ได้ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ด้วยข่าวบุญกุศลในครั้งนี้ท่านเตรียมตัวหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงดวงชะตาจะเปิดใครมาบอกกล่าวเล่าสิบถึงเรื่องราวต่างๆท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด นะผมถึงแม้ท่านจะเบื่อหน่ายนะครับกับทุกสิ่งทุกอย่างท่านจงมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าทางทิศตะวันตก ให้ออกแบบเมื่อผลงานทางด้านเรื่องธุรกิจการงาน และจะร่ำรวยรับทรัพย์รวยโชค ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ รวยรวยต่อแต่นี้ไป การจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีสิ่งที่ท่านจะต้องระวังคือระวังจิตใจของท่านเอง เพราะว่าจิตใจของท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำรู้สึกนะครับต้องพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันทันทีทันใด การที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นบ่งบอกถึงดวงชะตากล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกลัวที่ไหนล่ะพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้กับใครบางคน อัศวินขี่ม้าขาวถือดาบมา ก็สังเกตในโชคชะตาว่าท่านจะมีโอกาสทองแต่ว่าต้องกล้าได้กล้าเสียนะ การปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้สังเกตในโชคชะตานะผมการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้น เมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งบุญกุศล นั่นจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสวิวาทนะผมข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคล นะผมและใครบางคนจะหาเรื่องวิวาทกับท่านในตอนท่านได้ดี เพราะฉะนั้นตอนได้ดีจงอยู่เฉยอย่ามีเรื่องกับใคร นะผมมีเงินมีทองพอแล้วนะครับผมอย่าหาเรื่องใส่ตัว ครับจะผิดพลาดพลาดพลั้งได้ จงลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ ท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ตกตำแหน่ง The Lover ไปไหนใครรักใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา ดวงแบบนี้เขาเรียกว่าดวงรวยเลยรวย ครับผมโอกาสทองเข้ามาแล้วโอกาสจัดหนักจัดเต็มมาแล้วเตรียมตัวรับทรัพย์ลุยโชค ถึงเวลาแล้วหรือใช่หรือไม่ ครับผมด้วยข่าวบุญกุศลวาสนาอัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองมา ให้สังเกตดวงชะตาว่าหญิงสาวผู้หนึ่งจะตามมาช่วยเหลือ ครับผม ครับจะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาจะมีโอกาสทอง นะครับผมและจะได้ริเริ่มเริ่มต้นงานใหม่ เพราะฉะนั้นการสัญญาณพิเศษนะครับผมการริเริ่มเริ่มต้นงานใหม่เนี่ยจะเป็นสัญญาณว่าท่านโดนบีบบังคับต้องทำงาน นะครับผมถ้าท่านไม่โดนบีบบังคับท่านไม่ทำหรอกนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นงานที่ยากลำบาก นะครับผมงานยากลำบากยากแค้นแสนลำบากอากาศก็ร้อนอบอ้าว เตรียมตัวท่านจะต้องจัดแจงทำตามแบบแผนที่คนอื่นวางคันลองเอาไว้ ครับด้วยบุญกุศลวาสนาถึงคราวบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่เตรียมตัวรับทรัพย์หรือโชคโอกาสทองเข้ามาจัดหนักจัดเต็มแล้ว ครับถึงเวลาแล้วใช่หรือไม่ตกตำแหน่ง Temperance จะเกิดความคล่องตัวเกิดความแจ่มชื่นเกิดความราบรื่นเกิดความที่ท่านจะได้มีโชคลาภครั้งใหญ่กับเขาเพราะว่าดวงชะตาตกตำแหน่งเหรียญใหญ่เบ้อเริ่ม ครับด้วยบุญกุศลวาสนาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้าน จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตรับทรัพย์หรือโชค ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายของเก่าในอดีตจะกลับมาช่วยขอทำนายว่าชาวราศีพิจิก จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินของเก่าจะเข้ามาช่วยสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตาเปิดนะครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker นะครับรับฟังดูดวงต่อจากหมอภพ
สวัสดีครับคลิปนี้เรามาพูดถึงชาวราศีพิจิกกันบ้างนะครับ ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกประจำเดือน ลักษณะและนิสัยใจคอ ชาวราศีพิจิกเป็นคนที่มีความเข้มแข็งทางอารมณ์ และจิตใจมีพลัง และความมุ่งมั่นสูงพวกเขามักจะมีความลึกลับและซับซ้อนในตัวเองทำให้คนรอบข้างเข้าใจได้ยากชาวพิจิกมีความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญและไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆพวกเขามีความรู้สึกไวและลึกซึ้งแต่มักจะซ่อนความรู้สึกไว้ภายในไม่แสดงออกมาให้คนอื่นเห็นง่ายๆชาวพิจิกมีความฉลาดหลักแหลมและมีไหวพริบดีสามารถวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆได้อย่างแม่นยำพวกเขามีความจริงจังในการทำงานและการใช้ชีวิตมีความทะเยอทะยานสูง และมักจะตั้งเป้าหมายที่ท้าทาย ให้กับตัวเองชาวพิจิกมีความซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อคนที่พวกเขารัก และไว้ใจแต่ก็สามารถเป็นศัตรูที่น่ากลัวได้หากถูกทรยศหรือหักหลัง พื้นดวง ในเดือนนี้พื้นดวงของชาวราศีพิจิกค่อนข้างดีมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ในหลายๆ ด้านของชีวิตแต่ก็ต้องระวังเรื่องความขัดแย้งกับคนรอบข้าง เนื่องจากดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวประจำราศีกำลังโคจรเข้ามาใกล้ทำให้อารมณ์อาจจะแปรปรวนได้ง่ายอย่างไรก็ตาม ด้วยพลังและความมุ่งมั่นที่มีอยู่ชาวพิจิกจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยดี ด้านการงาน ในช่วงเดือนนี้ชาวพิจิกจะมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างชัดเจน โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการวิจัยการสืบสวน หรืองานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ จะได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานอาจมีโอกาสได้รับมอบหมายโครงการสำคัญ หรือได้รับการเลื่อนตำแหน่ง อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือผู้ใต้บังคับบัญชาเนื่องจากความเข้มงวด และความคาดหวังสูงของชาวพิจิก อาจทำให้เกิดความไม่พอใจในทีมได้ควรพยายามสื่อสารอย่างชัดเจน และเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วย สำหรับผู้ที่กำลังหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสมัครงาน หรือสัมภาษณ์งานโอกาสที่จะได้งานที่ตรงกับความต้องการมีสูงแต่ควรตรวจสอบรายละเอียดของข้อเสนอให้ดีก่อนตัดสินใจ ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวพิจิกในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มเติม จากงานพิเศษ หรือโบนัสอย่างไรก็ตาม ควรระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง เนื่องจากอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ ชาวพิจิกที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีโอกาสขยายกิจการหรือเพิ่มช่องทางรายได้ใหม่ๆ แต่ควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ และไม่ควรก่อนนี้มากเกินไปการออมเงิน และการวางแผนการเงินระยะยาวเป็นสิ่งสำคัญในช่วงนี้ ด้านการเรียน สำหรับชาวพิจิกที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงที่มีความก้าวหน้าทางการเรียนอย่างชัดเจน ความมุ่งมั่นและความละเอียดรอบคอบจะช่วยให้สามารถเข้าใจบทเรียนที่ยากได้ดีขึ้น โดยเฉพาะวิชาที่เกี่ยวกับการวิจัยวิทยาศาสตร์ หรือการวิเคราะห์ข้อมูล อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องความเครียดและความกดดัน ที่อาจเกิดขึ้นจากการตั้งมาตรฐานให้กับตัวเองสูงเกิน ไปควรหาเวลาพักผ่อน และทำกิจกรรมผ่อนคลายบ้าง เพื่อรักษาสมดุลระหว่างการเรียนและการใช้ชีวิต สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนศึกษาต่อเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการค้นคว้าข้อมูล และเตรียมตัวสอบโอกาสที่จะได้รับทุนการศึกษาหรือได้เข้าเรียนในสถาบันที่ต้องการมีสูง ยอดค้าขาย สำหรับชาวพิจิกที่ทำธุรกิจ หรือมีอาชีพเกี่ยวกับการขายเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดียอดขายมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวกับความงามสุขภาพหรือเทคโนโลยี ทักษะการวิเคราะห์ตลาดและการเข้าใจความต้องการของลูกค้าจะช่วยให้ชาวพิจิกสามารถปรับกลยุทธ์การขายได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการแข่งขัน ที่อาจจะรุนแรงขึ้นและควรมีการวางแผนการตลาดระยะยาวเพื่อรักษาฐานลูกค้าเดิม และขยายฐานลูกค้าใหม่ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและการให้บริการหลังการขายที่ประทับใจ จะเป็นกุญแจสำคัญในการเพิ่มยอดขายและสร้างความภักดีต่อแบรนด์ เกณฑ์การเดินทาง ในเดือนนี้ชาวพิจิกมีโอกาสที่จะได้เดินทางทั้งในและต่างประเทศ โดยเฉพาะการเดินทางเพื่อธุรกิจหรือการศึกษาการเดินทางจะเป็นไปอย่างราบรื่น และอาจนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆในชีวิต อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการวางแผนการเดินทางตรวจสอบรายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วน และเตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่อาจเกิดขึ้นได้การทำประกันการเดินทางเป็นสิ่งที่ควรพิจารณา สำหรับผู้ที่วางแผนท่องเที่ยวพักผ่อน ควรเลือกสถานที่ที่มีความเงียบสงบ และใกล้ชิดธรรมชาติ เพื่อช่วยให้ได้พักผ่อนและฟื้นฟูพลังงานอย่างแท้จริง ความรัก ด้านความรักของชาวพิจิกในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีสำหรับผู้ที่มีคู่แล้ว จะรู้สึกถึงความเข้าใจและความลึกซึ้งในความสัมพันธ์มากขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุยเรื่องสำคัญหรือวางแผนอนาคตร่วมกันอย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องความหึงหวงหรือการควบคุมที่มากเกินไปซึ่งอาจนำไปสู่ความขัดแย้งได้ สำหรับชาวพิจิกที่โสดเดือนนี้มีโอกาสที่จะพบคนถูกใจ โดยเฉพาะในสถานที่ทำงาน หรือในกลุ่มเพื่อนฝูงความมีเสน่ห์ และความลึกลับของชาวพิจิกจะดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างแต่ควรใช้เวลาทำความรู้จัก และเข้าใจอีกฝ่ายให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจเริ่มความสัมพันธ์ที่จริงจัง ในภาพรวมเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีพิจิก ในการพัฒนาตนเองและก้าวหน้าในด้านต่างๆของชีวิตทั้งการงานการเงินการศึกษาและความรักอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องอารมณ์ และความสัมพันธ์กับคนรอบข้างพยายามสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจและอย่าลืมดูแลสุขภาพทั้งกายและใจควบคู่ไปด้วยการรักษาสมดุลในชีวิตจะช่วยให้ชาวพิจิกสามารถใช้ศักยภาพของตนเองได้อย่างเต็มที่และประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต สำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนนี้มีวิธีเสริมดวงที่น่าสนใจดังนี้ 1. สีมงคล สวมใส่เสื้อผ้าหรือเครื่องประดับสีแดงเข้มน้ำเงินเข้มหรือดำซึ่งเป็นสีที่เสริมพลังให้ชาวพิจิก 2. อัญมณีมงคล สวมใส่หรือพกพาพลอยโกเมน การ์เนตหรือทับทิม รูบี ซึ่งช่วยเสริมพลังและความมั่นใจ 3. ตัวเลขมงคล ใช้เลข 9 หรือ 18 ในชีวิตประจำวันเช่นวันที่ทำธุรกรรมสำคัญ 4. ทิศมงคล หันหน้าไปทางทิศเหนือเมื่อทำงานหรือตัดสินใจเรื่องสำคัญ 5. เครื่องรางมงคล พกพารูปแมงป่องหรือนกอินทรีซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของราศีพิจิก 6. กลิ่นหอมมงคล ใช้น้ำหอมหรือน้ำมันหอมระเหยกลิ่นกำยาน แฟรงคินเซนส์ หรือมดยอกเมอ 7. ดอกไม้มงคล ตกแต่งบ้านหรือที่ทำงานด้วยดอกเบญจมาศหรือดอกกุหลาบสีแดงเข้ม 8. อาหารมงคล รับประทานอาหารที่มีรสเผ็ดร้อน หรืออาหารที่มีสีแดงเช่นแกงเผ็ด หรือผลไม้สีแดง 9. กิจกรรมเสริมดวง ทำสมาธิหรือโยคะเพื่อเสริมสร้างพลังภายใน ทำบุญหรือช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน 10. คาถาเสริมดวง ท่องคาถา UREE ก่อนเริ่มงานสำคัญหรือเมื่อต้องการเสริมพลัง อย่างไรก็ตามการเสริมดวงเหล่านี้เป็นเพียงความเชื่อและแนวทางเสริมที่สำคัญที่
ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับให้ทิปหมอซันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิก นะครับขอให้ท่านร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองครับ สวัสดีครับ